พาสาน เป็นอาคารที่สร้างอยู่ตรงปลายสุดของปากน้ำโพ ที่รวมระหว่างแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่าน สร้างในพื้นที่ราวๆสามไร่ โดยความร่วมมือของเทศบาล และประชาชนชาวปากน้ำโพ เป็นอาคารสถาปัตย์ทรงโดม สวยงาม ภาพที่เห็นนี้ถ่ายจากบนอากาศ เมื่อ สามสี่ อาทิตย์ก่อน ราวๆเดือนสิงหาคม ด้านล่างเป็นแม่น้ำน่านอยู่ตอนล่างและแม่น้ำปิงอยู่ตอนบน แต่ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมพาสาน ปริมาณน้ำมีมากขึ้นมาก จะเห็นว่าน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ของพาสานเกือบหมด ยกเว้นส่วนที่เป็นโดมและตรงปลายเท่านั้น ระดับน้ำสูงกว่าถนนในตัวเมือง แต่ถูกเขื่อนที่อยู่รอบตัวเมืองซึ่งสร้างใหม่หลังจากน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มากั้นเอาไว้ทำให้ในเขตเศรษฐกิจยังไม่ท่วม แต่ตัวเมืองส่วนอื่นๆนั้นก็เริ่มท่วมไปมากพอสมควรแล้วนี่คือพาสาน เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่